งัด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  สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังปีใหม่นะคะ โอ้ในเมื่อพี่ปีนอนนะคะ พี่ปีนอน ดู สาวอุ้มทำอะไร สาวอุ้มทำอะไร โอ้โอ้ อุ้ยอุ้ย พี่ปีลูกลูกลูกตี ให้พี่นอนนี่นั่น ลูกจอยโอ้มีผมด้วย ผมยาวด้วย พี่ปีบอกจุ๊บจุ๊บ อุ้ยอุ้ยตั้งผุนเฮ็ดหยังผุน อ้วนหน่อย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
พี่กับน้องก็จับมือกันไว้จับมือกันแน่นๆให้มันเหนียวแน่นคือข้าวเหนียวคนว่า
เอาแล้ว อย่าเอามือไปเข้าปากเขาอีกนะ เลิศ เอ้ยเอ้ย
ผมก็ไม่รู้นะครับคุณก้อยว่าเลิศรักเนี่ย เขาเป็นจริงหรือว่าเป็นปลอมบางทีเขาก็ทำบางทีเขาก็ไม่ทำ
มาแม่มาแม่
เพราะว่าลูกชายของพ่อดอยนะครับเจ้าเล่ห์
สงสัยจะแก้แค้นน้องนะคะเมื่อเช้านะคะ เอามือเข้าปากเขาได้เนาะ เออเออดาวว่ามาแม่มาแม่
เชื่อไหม FC เชื่อไหมว่าลูกชายของพ่อดอยเจ้าเล่ห์นะครับเห็นไหมคลิปเมื่อเช้านะครับผมถ่ายไว้นะครับ
มาแม่มาแม่มาแม่ มาแม่มาแม่
เจ้าเล่ห์ขนาดไหน
มาแม่
มันไม่ใช่ธรรมดานะครับ โอ้ขอบคุณมากมากนะครับที่เข้ามารับชมให้แค่400กว่าท่านนะครับตั้งแต่ 500
พี่เลือดถอย โอ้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 ตั้งผุ่นตั้งผุ่นนะคะตั้งผุ่นตั้งผุ่นขาอ่อน
ท่านนะครับ
ตั้งนุ่นขาอ่อนแล้วขาสิพาดข้อแล้ว
โอ้คุณสัตย์มนวานนิสัยได้พอเลื่อนอีหลีว่าสั่น
เลิบลี่
ไปไม่อาจรอ ผมก็ต้องด่านะครับแม้เหนื่อยแค่ไหนผมต้องสู้ต่อไปให้ได้นะครับ
ฮะ ฮะ มาแม่ หันหลังใส่แล้ว พวกยกขาใส่พร้อม
ว้าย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 ดาวดาวดาวลูกผู้ใดเนาะจะมาดื้อเนาะ
<laughs> ว่า พี่เลิศบอกพร้อมบวกพร้อมบวกมาแม่ดึงหางแล้ว ดึงหางแล้ว
จับหางอะไรน่ะนั่นนั่นเลิศเลิศเลิศ เลิศ
ว่า
พี่น้องกับพ่อน้องได้หาง
บ่มีไผยอมไผ
เนี่ยขาสั่น
นั่นนั่น ขาเหียนเหียนอยากแง่เขาอีก
เว้ย
ขาเหียนเหียนอยากแง่เขา บ่มีใครยอมใครเลยเพื่อนเพื่อน เพื่อนเอาตายตูดตายตูดตายตูดเออ เร็วตายตูดตายตูดตายตูดอุ้ยตั้งผุ่นตั้งผุ่นไหมค่ะ มาดูฝั่งนี้ ทำไมนอนตุ้ม เอ๊ะ หลับแล้ว หลับแล้วค่ะ หลับแล้ว สาวอุ้มเฝ้าพี่แล้ว <coughs> สาวอุ้มมื้อนี้เฝ้าพี่นะคะ อย่ากวนพี่เด้อ เฝ้าพี่ ยืนเฝ้าพี่ ยืนเฝ้าพี่ พี่ง่วงนอน พี่บอกพี่ขอนอนหน่อย พี่ขอนอนหน่อย วันนี้บรรยากาศดีนะคะ แดดบ่มีแล้ว แดดบดไปแล้ว เฮ้ย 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 เออ เฮ้ย สาวอุ้มได้ยินเสียงเพลงไหม ขาเหียนเหียน ขาน้อยน้อย ขาน้อยน้อย กะขาเหียนเหียน <laughs> เออ พี่ยับหนีละ เออ พี่ขยับหนีแล้ว โอ้ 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 ยับมา ยับมา อย่าหนี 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 โอ้ย ลุกอีกแล้ว คู่นั่นก็จ้อง จ้องตะกันอยู่พุ่น เอา ตั้งท่าใส่กันอีกแล้ว ตั้งท่าใส่กันแล้ว ทางนี้เกาตารอแล้ว เออ ทางนั้นเกาขารอพุ่น แข้ง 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 แข้งหน้า แข้งหู แข้งขา <laughs> เฮ้ย เฮ้ มาแม่ มาแม่ เอาแม่ มาแม่ โอ้ย เพิ่นให้พี่ลุก เพิ่นสินอนเอง สาวอุ้มเอ้ย เออ เปลี่ยนกันคนละเทื่อ สาวอุ้มวะ ไอ้ชอ พี่ปีนอนลงบัดนี้ พี่ปีนอนลง น้องนอนแล้ว พี่ปี อ่ะ นอนลงลูก นอนลง นอนลง เร็วๆ นอน นอน น้องนอนละ นอนลง เปลี่ยนกันนอนบ่ คนละเทื่อบ่ <laughs> โอ้ ขาเขา ขาน้อย ขาเหียน เออ เฮ้ย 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 เอ้ย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อ้าว นั่งอ้อนเขาแล้วบัดนี้ นี่แน่ นี่แน่ มือบ่ถึง <coughs> มือบ่ถึง ผมก็เสกทรายได้เด้อครับ เบย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งค่ะ เพิ่นหาวิธี เฮ้ย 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 เอา เอา ลูกพ่อดอยนะคะ เอาแล้ว ว่าไง อ้วนลุกได้ไหม เออ ขยับเข้าหากันแล้ว กำดิน พ่อเสม <laughs> เนี่ย เฮ็ดพี่เลิศบ่ได้ มาพันใส่พ่อเสมแล้ว พ่อเสม ขี้ดิน พ่อเสม เอ้ย โอ้ย จานข้าวบ่แม่นมีแต่ดินละติ
กำลังแซ่บ
เสกทรายใส่ถ้วยข้าวให้พ่อเสมว่าซั่น คักคักคัก เฮ้ย โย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  <laughs> ยะ เอาแท้ โอ้ อาบน้ำใหม่ๆ นะครับ เพื่อนๆ กลับหมดแล้วนะครับ อ้ยะ อ้ยะ เฮ้ยะ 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 โชว์ครับ โชว์ครับ โอ้ โอ้โห ตึ๊ย อะ ตั้ม มึม มึม มึมกันนะ ตีตูดได้หน่อยกันนะ ตีตูดกันนะ
มานั่งเฝ้าหัวเธอนี่ น่ารักเงียบมีชีวิต
เพราะเสียมันแต่ละงวดแต่ละงวดมันหมานมันได้อยู่ใส่งวดอยู่
เฮ้ย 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 หลบ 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 แม่เอฟซี หลบเด้อ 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 เด็กน้อยโดนน้ำ เจ๊ะ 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 ไอ้ยะ ไอ้ยะ โอ้ ซ่าได้แล้วครับ ไอ้ยะ โพดอะ โพดอะ อื้อหือ อื้อหือ มึง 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 ตีตูดกันนะ เออ เออ อย่าไปตาตีดิ โพดอะ โพดอะ โอ้ โอ้ย ขี้ตม <laughs> ขี้ตมเต็มเต็มเลย ไอ้ยะ ไอ้เหี้ย เออ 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 คึกคัก คึกคัก ชอช้างคึกคัก ชอช้างคึกคัก
ถอยไป เปิดน้ำใส่กะละมังแช่ทิ้งไว้
คันคันคัน
ใส่ใส่โอ้ยใส่ ใส่แล้วก็ใส่ใส่
อิหยังเกาะเพลงอิหยังเกาะเมียข่อยจมดีดีนั่นแหม ตื่นมาใส่เฮตะลางตะถวยนั่นแหม <laughs> เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่า
เอาไป ดอกบัวก็ต้องซักซักแต่หมูขาหมูหนาหมูหยังนั่นน่ะ
ที่นี่งาม
บอล พี่บอล ครับ แม่
หลานเด้อหลานเด้อหลานเด้อ
ยายบอลกวาดขยะไม่ต้องไปนะไม่ต้องไปเดี๋ยวยายบอลมา
จุ๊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  โย่ โย่ เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า โอ้ ยอย่าอย่าอย่า เออ คือกักคือกักเออเออหลุดมานี่กับตัวใครตัวมันนะครับหลุดมานี่นะครับ ตัวใครตัวมันนะครับเตรียมวิ่งนะครับเออด่าบ่น่ะเอ้ยเออ เออ เกลียดให้ผู้ใดไปตำเตาตึงๆอยู่ หืม โมโหให้ใครครับ โมโหใครมา มาแล้วครับมาแล้วครับ อ้า <laughs> โอ้ย คือสิหักกันแน่แท้ เอากันนะเอากันนะเอากันนะ <laughs> หลอกล่อเราเข้าไปนะครับพูดอะพูดอะ พูดอะ หลอกล่อเราเข้าไปนะครับ มาแม่แม่สมมาแม่ติเนาะ มาแม่พูดอะ พูดอะ
มันไม่เห็นนะเนี่ย
เออคนอ้วนลุกยากนะคะ คนอ้วนลุกยากค่ะคนอ้วนลุกยากเออ เออ เออเออ เออโวยวายเลยหยอหยอหยอ หยอหยอหยอ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกมันแล้ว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 เอ้ย อ้วนตกมันนะคะอ้วนตกมัน คึกคักใหญ่เลย แสดงว่าหายดีแล้วนะคะ ตกมันแล้ว แม่นปะครับ Yeah Yeah เฮ้ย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  ปะลำปะดำปะดำปะลำปะลำปะลำปัมปัมสายตา เอ๊ะชอบหยอกชอบหยอกกระดะเฮดะเฮดะเฮดะ เออเออพี่พี่กลับบ้านหมดแล้ว ผมบ่มีเพื่อนเล่นผมก็เล่นผู้เดียวนั่นตัว เบิ้งเบิ้งเบิ้ง เบิ้ง ความพยายามนะคะ แม่ว่าเอาได้ละเด้อนั่น หมดมัดเลย เอาได้แล้ว <laughs> เอ้ย เหยียบไว้เนาะ ย่านพ่อบ่ให้เนาะเขาให้กินอยู่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นเหยียบไว้ <laughs> เหยียบอ้อยไว้นะคะ <laughs> ฉลาดมาก <laughs> สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะอย่าลืมนะคะ1แชร์1ไลค์คือ1กำลังใจนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายจ้า